รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็นมังกรทองปี95นะครับ หน้าย้อยแท้นะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ผมมองน่าจะเคลียร์มาใหม่ด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นข้อดีไปนะครับ เอาไว้ใช้กันยาวๆนะครับ เครื่องดีก็ซีดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างถือว่าพอได้เลยนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับแห้งๆนะครับรถคันนี้นะครับ ลักษณะเครื่องดูง่ายนะครับ ห้องเครื่องถือว่าดีนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แผ่นปงแผ่นเพจเดิมนะครับขันนงขันหน้าเดิมนะครับพวงมาลัย power มีนะครับ เป็น power ติดตั้งนะครับ ขับกันเบาๆชั่วโมงนี้ขอให้มีไว้ก่อนนะครับพวงมาลัย power นะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับเบาะไม่ขาดนะครับเบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ มีดอกซับให้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องเสียงชุดหนึ่งชุดเล็กๆนะครับ ถือว่าเอาไว้ฟังนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 108,000 บาทนะครับ ราคาคันนี้ถือว่าฟังได้เลยนะครับ ฟังได้เลยนะครับใครหาเข้าไร่เข้าสวนนะครับ น่าจับตานะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแถววัดช่องพานนะครับโพธาราม นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ